สวัสดีครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับโดยโดโมนะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว มัทไธจ์ส เดอ ลิกต์ กับการสานฝันวัยเด็กที่บาเยิร์น ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนลีกา แซด เก้าเก้าสอง ครับ ที่คอยสนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆ ออกมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ หนึ่งในความฝันของมัทไธจ์ เดอ ลิกต์คือการเล่นให้กับบาเยิร์น หนึ่งในความฝันของบาเยิร์นคือการทุ่มเงินก้อนโตดึงเดอ ลิกต์เข้าร่วมทีม แต่ความฝันที่ว่าครับใช้เวลายาวนานกว่าที่มันจะเกิดขึ้นจริง มัทไธจ์ เดอ ลิกต์ครับเป็นหนึ่งในเด็กปั้นจากอะคาเดมี่อันโด่งดังของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม เขาก้าวขึ้นทีมชุดใหญ่ในวัยเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นครับ ก่อนที่จะผ่านการลงเล่นให้กับทีมไปมากกว่า หนึ่งร้อย นัด นอกเหนือจากการเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดครับที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมให้กับอาแจ็กซ์ เขายังเป็นกองหลังคนแรกครับที่สามารถคว้ารางวัลโกลเด้นบอยจนได้ ผลงานของเขาครับไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดรองแชมป์ยูโรป้าในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด หรือว่าจะเป็นการคว้าดับเบิลแชมป์ในเนเธอร์แลนด์ในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็คือปีที่ได้ทั้งบอลลีกและก็บอลถ้วยนะครับ ซึ่งในฤดูกาลเดียวกันนี้เนี่ยเขายังสามารถโชว์ฟอร์มโหดในรายการแชมเปี้ยนส์ลีก นั่นทำให้ถึงเวลาของเขาในการย้ายออกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ณ ตอนนั้นครับทีมใหญ่ทั่วยุโรปต่างต้องการเดอ ลิกต์เข้าร่วมทีมเพื่อเสริมแกร่งในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก แต่ยังไงก็ตามครับมีเพียงทีมเดียวเท่านั้นที่จะสามารถคว้าตัวเข้าไปได้ ในซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า คือตัวเลือกของเดอ ลิกต์ครับ เดอ ลิกต์นั้นมีตัวเลือกมากมายเข้ามาครับก่อนจะเหลือเพียงสองทีมสุดท้ายให้เขาเลือกซึ่งณตอนนั้นครับมียูเวนตุสและก็ไบเยิร์นมิวนิก สองทีมใหญ่ประจำประเทศของตัวเองยูเวนตุสคว้าแชมป์มากมายในอิตาลีบาเยิร์นครับก็คว้าแชมป์มากมายในเยอรมันเช่นเดียวกัน นี่คือสองทีมที่ใกล้เคียงที่สุดครับในการคว้าตัวกองหลังดาวรุ่งคนนี้ และสุดท้ายครับเป็นยูเวนตุสที่คว้าตัวไปได้ในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร ด้วยความที่ซัมเมอร์เดียวกันนั้นครับบาเยิร์นดึงลูก้าแองนองเดส ในราคา แปดสิบ ล้านยูโร นั่นทำให้ความเป็นไปได้นั้นกลายเป็นศูนย์ครับที่เดอ ลิกต์จะเข้าร่วมกับบาเยิร์น เดอลิกนั้นโชว์ฟอร์มกับยูเวนตุส สาม ฤดูกาลด้วยกันครับ โดยคว้าได้ทั้งหมด สาม แชมป์ ก็คือ หนึ่ง แชมป์เซเรียอา หนึ่ง แชมป์โคปาอิตาเลีย และอีก หนึ่ง แชมป์ซุปเปอร์โคปาอิตาเลียครับ เขาทำได้ดีครับ แต่ก็อาจจะยังไม่น่าประทับใจเท่าไหร่ ตามราคาที่ทางฝั่งของยูเวนตุสควักจ่ายไป ฝั่งของยูเวนตุสเองครับ ท่าทางก็ดูจะไม่ดีขึ้น เดอลิกเองก็ต้องการหาความท้าทายใหม่ ทำให้ในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ครับ ถึงเวลาต้องแยกทาง คราวนี้ครับ ตัวเลือกสุดท้ายของเดอลิกเหลือเพียง สอง ทางอีกเช่นเดียวกันครับ เป็นฝั่งของเชลซีที่เพิ่งเข้ามา และก็แน่นอนครับ ฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกที่ยังคงพยายามดึงเดอลิกเข้าร่วมทีมอีกครั้ง อาจจะด้วยความตื้อครับของบาเยิร์น เพราะว่าก็มีข่าวว่าตลอดช่วง สาม ปีกับยูเวนตุส บาเยิร์นยังพยายามติดต่อกับนักเตะอยู่เสมอ เพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงเข้าร่วมทีม ทำให้สุดท้ายครับ เดอลิกเลือกบาเยิร์นได้ในคราวนี้ อาจจะแพ้ความตื้อนะ แล้วก็สุดท้ายร่วมทัพกันจริงๆ มัทไธจ์ เดอ ลิกต์ย้ายร่วมทัพบาเยิร์นในราคา หกสิบเจ็ด ล้านยูโรครับ ซึ่งถือว่าถูกมากตามข่าวเดิมที่เชื่อกันว่าฝั่งของยูเว่ต้องการ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโร ซึ่งราคานี้ครับ หกสิบเจ็ด ล้านยูโรนั้นมี add-on อีก สิบ ล้านยูโรตามประกาศของยูเวนตุส ซึ่งในการย้ายร่วมทัพคราวนี้ครับ เดอลิกเปิดเผยว่า ผมมีความสุขมากที่กลายเป็นนักเตะให้กับสโมสรอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ บาเยิร์นเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเยอรมัน นี่คือหนึ่งในสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดครับในยุโรปและก็โลกใบนี้ ผมรู้สึกถึงความชื่นชมอันแท้จริงจากผู้อำนวยการ โค้ช และก็บอร์ดบริหาร ตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ ซึ่งนี่ครับคือสิ่งที่โน้มน้าวผมให้เข้ามาที่นี่ นอกจากนั้นครับ บาเยิร์นยังเป็นสโมสรที่มีการบริหารที่ดี รวมถึงเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ ผมยินดีเป็นอย่างมากครับ ที่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวของบาเยิร์น ก็ต้องติดตามกันต่อครับว่าเรื่องราวของมัทไธจ์ เดอ ลิกต์และบาเยิร์นจะเป็นยังไง เขาจะสามารถช่วยเสือใต้คว้าแชมป์มากมายได้หรือไม่ และเขาจะสามารถพาบาเยิร์นนั้นคว้าแชมป์ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกดังหวังได้หรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ นี่แหละครับเรื่องราวของมัทไธจ์ เดอ ลิกต์คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้ เขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีที่บาเยิร์นหรือเปล่า คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ ฝากด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับ เรื่องเด็ดเจ็ดยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหน ไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ผมโดโม และช่อง Hattrick Hero ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ